หาคอนเทนต์ทำซะแล้ว เอาดีมันจะแตกนะเสีย เอาไปทำอะไรอ่ะบวกเก้า <laughs> มันไม่มีเอ็มมาดีเสีย แตกได้ใช่ไหมผมอยากให้มันแตกจังอะ แบบอันลงอันลักลงมันบวกเก้าแล้วอันลักลงอะ <laughs> มา ของที่อันลักได้ครับหนึ่งครับ นี่ผีเสื้อสองผีเสื้อสามผีเสื้อ <laughs> อันนี้แหวนอันนี้แหวนน่าทำเอาร้อยสุด ขึ้นบนเก้าและอันลักสี่ทีเนาะได้เกิดได้เฉยได้ฉาย หือวันคลิกไว้ <laughs> วันคลิกเลยเลยแจน มาครับผมคอนเทนต์ครับวันคลิกครับเซตบอกชาแมนกดจิตใช้ใบอันลักซะเรียบร้อย <laughs> โอเคครับคอนเทนต์วันคลิกครับเก้าชิ้นเก้าส่วน มา เราจะดวงดีหรือเปล่าวะ เรียบร้อยชื่อเงียบกิ๊บเลยชิ้นแรกโดนเลยครับ อันเชงครับ แหวนไปก่อนเลย <laughs> ประดับ เฮียเงียบอีกแล้ว แล้วแตกด้วย ไม่ติดแถบรถตาพีการันตีนี่ไงมีคนเช็ค <laughs> กูโต้ มันมาไม่ดีแล้ววะ ชื่อไม่ขึ้นเลยอะ เฮ้ย ติด เฮ้ยเฮีย <laughs> เอาจริงปะเนี่ย <laughs> ทำมาบ้าอีกแล้วเฮ้ยมันเฮ้ยใบเจนเลยนะเว้ยมันมันห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ใช้เบเจนตีกลับใช่ต้องใช้เบเจนตีกลับด้วยอ่ะแต่มันหนึ่งจุดหกเองนะ <laughs> อยู่สามเปอร์เซ็นต์ อ๋อนี่มันอันเก่านี่หว่า โอ้แบบเก็บเรียงตัวเลยอ่ะ เวลานี้จะลด <laughs> เวลาจะลดนี่แหกนะ เฮ้ยเงียบอีกแล้ว เชี่ย ห้าชิ้นอ่ะ ห้าใบอ่ะ <laughs> โอ้โห ไปต่อไหมคุณโตโต้ ไปต่อไหมอ่ะ สี่สามเปอร์เซ็นต์อ่ะ ใช่ใช่ว่าเกาไว้หนึ่งชิ้นผมว่าจริงๆนะโอ้โหทางก็ใจร้ายเกิน ได้ครับสักครู่หนึ่งนะครับ ไอ้ จังหวะเผลอไอ้เฮียชื่อไม่ขึ้นเลย เชี่ย หกใบ ไป มาเว้ยชิ้นแรกไอ้เหี้ย อุ้ยเองก็ใจร้ายเกิน <laughs> เองก็ใจร้ายเกิน มีคนแย่งดวงมีคนแย่งดวงแป๊บนึง เปิดแปดใบได้ชิ้นแรก เจ็ดใบได้ชิ้นแรกโอเคมาชิ้นสอง โอ้กำหมัดแล้วตอนเนี้ย <laughs> คิดถึงภาพนึกนึกถึงภาพเมียมลุงกำหมัดยืนกำหมัด เม้มปากด้วย <laughs> ไปครับชิ้นที่สามมาหวานๆครับผมเอ้ยจริงว่ะเชี่ย เขาบอกดวงมันกินหนังกึ่มกันไปแล้วให้ไปหน่อยแล้วกันสามชิ้นเย็ดเข้ หกใบคืออะไรครับเสีย <laughs> แตกไปสอง อันเช้งไป <laughs> เฮีย อันเช้งไปสี่แตกไปสอง <laughs> ติดมาสาม เชี่ย เอาไปแต่งต่อนะ <laughs> ผมทำไม่ได้แค่นี้จริงๆว่ะไอ้ดวงแม่งหนังกลุ่ม ไหลเป็นเสียให้ผมทำลายคิดโดเลยนะเสียเอาดี เอาดีลบสี่ อันลักเหรอ เฮียสี่ถ้ามันถ้ามันอันลักขึ้นบวกสิบทำไงเสีย ถ้ามันอันลักขึ้นบวกสิบทำไงอ่ะ นี่มันเสื้อคิดโดเลยนะเสีย คิดโดพาจาม่าเลยนะ หาโคตรยากนะเนี่ย หาทำไม่ได้ใส่นะจาน เอาดีเอาดี เอาดี นี่หนักอยู่อันนี้หนักอยู่ สวัสดีคุณดูสิบเอ็ดท่านด้วยนะครับผมสวัสดีท่านนะครับผม พูดพูดไปก่อนอีกแล้วคือยังไงอ่ะ <laughs> มันแหกไปสองแล้ว unluck ไหมให้ผม unluck หรือใช้ curse ใช้ curse เนี่ยไม่มีโอกาสติดนะแต่แต่ luck นี่มีโอกาสขึ้นบวกสิบนะผมบอกไว้ก่อน luck มีโอกาส unluck อ่ะมีโอกาสขึ้นบวกสิบถ้า curse อ่ะ ไม่มีโอกาสขึ้น ใบ curse ใบละหมื่นห้า curse สดๆใหม่ๆ สองชิ้นที่เหลือลงหนึ่งที เนี่ยเอาวะสัญญาใจลูกผู้ชายวะ โอเคเอาละ ลุยครับผม unluck สี่ที curse สองและ unluck สองครับ ครั้งแรกครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปครับ มาครับครั้งแรกผ่านไป ด้วยดีครับผมครั้งที่สองไป curse ครับ พร้อมแล้ว ไปครับ มาแล้ว <laughs> มาต่อครับอีกสองใบที่เหลือครับอันลัคกี้ครับสองครั้งบวก เจ็ดไปบวกหกและบวกหกไปบวกห้าครับสองใบ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไปครับ โอ้ย เอ๊ะอันลักเป็นหนังกุ้งเอ๊ะไวเคิร์ดโนหนึ่ง เว้ยมาดีอยู่แล้ว เสียใจด้วยครับคุณโตโต้นะ เชี่ยมันหายไปจากเซิร์ฟอีกแล้วครับหนึ่งส่วนครับเป็นเสื้อวันเด็กนะ เหลือไว้แค่ความทรงจำนะครับผมเดี๋ยวผมแคปภาพและตัดใส่กรอบสวยๆให้เลยนะครับผมเอากรอบแบบไหนกรอบทองนะแบบกรอบแบบชาปนกิจเลยก็ได้เลยครับ <laughs> เหี้ย เฮ้ยท้อว่ะ โอเคมาครับอีกสองชิ้นเป็นประดับวอลกัชชาแมนนะครับประดับแรเนาะเสียให้อารักหนึ่งทีนะการนอนเอามาดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าพร้อมแล้ว ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับผม อู้เหี้ยรอดว่ะ <laughs> โอเคชิ้นต่อไป เฮียเราไม่ลงไม่ลอกกันเลยเหรอเราเราเราลอกไปแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อกี้ ลดหนึ่งครั้งนะลูกนะ โอ้มาลงมาลง ดีแค่คอมพิวเตอร์นะครับผม <laughs> อย่า สองที เอาไปเสื้อก่อนแล้วค่อยกระชาว มันต้องขึ้นบวกเก้าก่อนนะเสียหรือจะเอาหรือจะเอาลงไปแต่งเอาลงสองทีแล้วเอาไปแต่ง หรือจะเอาขึ้นเจนนะลดสี่ที กำหมัดแทนแล้วเนี่ย <laughs> เอาขึ้นบวกเก้าก่อนไหมครับหรือจะเอาลงสองทีเลยเอาไปแต่งต่อ เจ็ดอสามสิบสอง แก้วบวกสิบด้วยเวลาเปลี่ยนแก้วแล้วสินะ ให้ลงสองโอเคครับผม ตัดท็อปนะจานเชี่ยตัดท็อปด้วย มันสิบสองมันขึ้นมาสองกว่าใช่ไหม ไอ้ผีเสื้อมันขึ้นมาสองกว่า เอานะ <laughs> ไอ้รีแป๊บเดียวก็คืนนะหายเฮ้ยใจเย็นไม่ใช่ของผมอย่าอย่า แต่ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยให้กำลังใจเจ้าของของด้วยนะครับผมท็อปทุกอย่างเลยยึดเคสองร้อยสิบแปดเออท็อปจริงแต่สเปรย์ไม่ท็อปนะสเปรย์ยังไม่สองร้อยสเปรย์เดฟก็ท็อปขึ้นมาสิบคีเมดคีเลตก็ท็อปท็อปอยู่เชี่ยโคตรท็อป คือ มาดูแหวน นี่แหวนนี่ก็ top สิบสี่อ่ะเคเคอันนี้สิบสี่อ่ะแหวนโคตร top อ่ะ หลังนี่สิบห้า <laughs> top ไปไหน สองร้อยหมดเลยเนี่ยสองร้อยอ่ะ นี่สองร้อยหมดเลยอ่ะแหวนอ่ะ ดูดูดิหลังอ่ะสิบห้าเลยอ่ะ ลูกแก้วบวกสิบอ่ะขึ้นมาสามอ่ะอันนี้ตันแล้วอ่ะสิบสองอ่ะตันอ่ะ เนี่ยโคตรตัน ไว้ข้างใจเต็มร้อยไอ้หือ มาเนาะสองทีนะครับผมก็จะภาพเขาก็เตรียมใจกันมาแล้ว <laughs> โอเคขอกำลังใจด้วยนะครับผม สู้ๆนะครับเจ้าของของคุณโต้พร้อมแล้วไป เอ้ย เชี่ย ครั้งที่สองครับ ไป เฮ้ย ขอความมงคลมีจงสถิตอยู่กับท่านครับพร้อมแล้ว ชิ้นที่สองครับ ไปครับ โอ เค ครั้งที่สองครับ ขอให้โชคดีเหมือนเดิมครับพร้อมแล้วไปครับ ชิ้นที่สองคอมพิวครับมาดูชิ้นที่สามครับ พร้อมแล้ว ขอให้โชคดีครับสามสองหนึ่งไป เชี่ย ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายขอให้โชคบังเกิดมีครับ มันคงไม่ยี่สิบนี้คงจะไม่ดวงซวยขนาดนั้น เชี่ยขัดโชคขัดลาภพูดเยอะ ขอให้โชคดีโชคหมาน พร้อมแล้ว สาม สองหนึ่ง ไป เชี่ย เฮ้ยยืนขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยดวงมาจัด <laughs> ยังเหนียวอยู่ เฮีย เชี่ยจะไม่คุณอีแม่งขังจัดเลยเว้ย พี่มาอยู่มาอยู่เฮ้ยรุ่นเล็กก็ตีแค่นี้ก็ตื่นเต้นนะรุ่นใหญ่ก็ตีทิ้งตีขว้างนะเราตื่นเต้นแค่นี้พอนะเชี่ย เนี่ยใจก็ตกอยู่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้ผมไม่ยืนขึ้นเลยเมื่อกี้เนี่ย แค่กรีดร้อง ยินดีด้วยครับคุณโต้แคปไม่หายนะครับผมเอาไปรีต่อนะครับผมเอาท็อปทุกอย่างเลยนะ ไอ้เหี้ยเปิดมาเช็ค สวัสดีครับน้องนาสวัสดีครับสี่บวกเก้า ขีด เออ สวัสดีครับ เออ ไม่ใช่ของผมนะน้องนาเอาไปวงไอเบอร์นะของคุณโตโต้ครับ ไปครับ เฮ้ยติดไว้เฮ้ยมาดีมาดี โอเคโอเคมาแล้วมา วัดดวงแล้วอวกเก้าครับผม ชิ้นแรกครับขออนุญาตเป็นแหวนเล่นรายการตามระดับเลยนะครับผม ชื่อขึ้นชื่อขึ้นชื่อขึ้นนะ ไอ้เหี้ย แหวนพันไปประดับครับผม ไปชื่อขึ้นชื่อขึ้น ไอ้เหี้ย อันจริง ไปต่อครับชิ้นที่สามเชื่อ ไป เฮ้ย วู้ เนี่ย เองก็ใจร้ายเกิน โอเคหัวก้าวมาแล้วครับชิ้นหนึ่งชิ้นต่อไปครับถุงมือครับ ชิ้นที่สี่ครับ ไปครับ ขึ้น เย้ชิ้นที่สองครับมาแล้วมาดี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 ชิ้นที่สาม บวกเก้าอีกสักชิ้นหนึ่งอีกสักชิ้นหนึ่ง ชื่อขึ้น ชื่อขึ้นไอ ชื่อขึ้นเนี่ย <laughs> มาอยู่เฮ้ยลงมา ชิ้นต่อไปครับ สี่สามเปอร์เซ็นต์เป็นของเราครับผม ไปครับชื่อขึ้นชื่อขึ้นชื่อขึ้นขึ้น แล้วก็เจนขึ้นเป็นอสามสอง อ่ะลดหนึ่งที เอาดี เชียร์ ขอให้โชคดีครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้โหอะไรอ่ะ ก็ขัด ไม่กล้าตีแล้วบอกขี้ตันนะเขา เอาไงอ่ะถ้าเราเราเจนขึ้นอ่ะมันจะได้บวกเจ็ดอสามสิบสองอ่ะ การยิงต่อ โอเคเชื่อนังนานแล้วกันเอาไปเก็บไว้กินตอนท้ายเลย ไม่ได้เปลือง ตั้งอันรักเลยอ่ะคุณโตโต้ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเผื่อมันมีเพื่อน ติดนะครับผมเสียเสียครับผม ขอหน่อยครับเสียปาล์มเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยแล้วรู้เรื่องแล้วนะรู้เรื่องนะบวกเก้านะครับบวกเก้านะครับ บวกเก้านะครับขึ้นยากหลายเสียพร้อมแล้ว ลุยครับผม เชี่ย ขึ้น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 ฮัลโหล เชี่ย เชี่ย ยังไม่ขึ้นจริงอ่ะ เอาดีเสีย อันนี้มันแก้ได้นะหน้า ถ้ามันแตกแล้วมันแตกไปเลยนะเสียมันอันนี้บวกห้าใช้เจนขึ้นอ่ะมันบวกเจ็ดอสามสิบสองนะ ถ้าเจนขึ้นอ่ะบวกเจ็ดอสามสิบสองนะอปกติเลย แต่ถ้าลดอ่ะมันจะเป็นอแต่งบวกเก้าอห้าสิบ เสียคิดดีๆนะ งบมีเหลือ โอเคครับขอให้โชคดีแล้วกันครับสามสองหนึ่งไป เชี่ย โอ้ขมิบตูดเลย เอออันเจง เชี่ยเอาจริง แต่นะมันเป็นหนึ่งชิ้นแล้ว เอาใจดีเกินไปหรือเปล่าชื่อขึ้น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  เชี่ย เหลือแปดใบกับสามชิ้นครับ ตอนนี้เหลือแปดใบกับสามชิ้นที่ยังไม่ขึ้นบวกเก้า ไม่ใช่ครับผมคุณโตโต้ จานมันไปห้าร้อยแล้ว <laughs> พิกาจูอย่าเลี้ยงดวงนะสิ ชื่อขึ้นครับผมชื่อขึ้นครับผมขอให้โชคดีไปครับ เชี่ย ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สองเหลือมันชิ้นเดียว อ่ะสองชิ้น <laughs> สามชิ้น พูดตรงๆไง แหวนแตกเยอะจัดจริง ไปครับ เชี่ย เชี่ย ขึ้นสิบสี่ อันนี้ไซเจนขึ้นไซเจนขึ้นตัดเท่าเดิม ขึ้นยากซะด้วยไอ้เหี้ยลีลาจัด เชี่ย อะไรเนี่ย เชี่ย เหลือสี่ใบ เชี่ย บอกอันเชง เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ย โอ้ เชี่ย ชิ้นนี้ขึ้นมาเก็บก่อน เชี่ย รีเจนปลอม รีเจนปลอมก็มาวะ เชี่ยเงียบกิ๊บไอ้เหี้ย อุ้ยหนักจริงอุ้ยอันนี้หนักจริง หนักจริงอันนี้หนักจริง เสีย สิบใบเสียเหลืออยู่ใบเดียวตอนนี้ได้เพิ่มมาเท่าไหร่อ่ะ ได้เพิ่มมาสามชิ้นอ่ะ ได้เพิ่มมาสามชิ้นอ่ะสิบใบอ่ะ เฮีย ยี่สิบใบ ไม่ใช่สิบใบ ยี่สิบใบ เชี่ย หนักอยู่หนักอยู่ เจ็บแบบ เจ็บแบบตายได้เลยอ่ะ <laughs> ยี่สิบกว่าใบอ่ะ เราจะได้พี่เสื้อด้วยนะ เหลือเหลือเจนใบหนึ่งครับเสียเหลือเจนใบหนึ่ง เอาอะไรดีเอายังไงดีกับตัวนี้ขึ้นบวกเก้า จะขึ้นบวกเก้าหรือเสียจะเก็บไว้ ขึ้นให้มันจบจบให้มันหมดไปหรือเสียจะเอาไปตีบวกเอง ตรงนี้ นี่กับระบบจัดเลยตอนนั้น <laughs> โอ้ใบละแปดสิบบาทโอ้โห อันนี้ใบสี่สิบบาท เดี๋ยวไปหยอง โอเคงั้นผมขออนุญาตขึ้นบวกเก้าเลยเลยกันเนาะ แหวน ขึ้นยากจากไอ้หนุ่ม เชี่ย โอ้พอแล้วเสีย เสียพอแล้ว พอแล้วเสียเสีย มันมันอะไรขนาดนี้อ่ะ เนี่ยเหลือสามชิ้นอ่ะ โอ้โหหนักจัด แหวนโคตร โคตรแดกใบอ่ะ คือ ซื้อใหม่ได้หนึ่ง ชิ้นแล้ว โอเคงั้นขึ้น งั้นขึ้นงั้นขึ้นบวกเก้าเลยแล้วกันเนาะ ไป ผมขึ้นช้าจัดเหมือนจะไม่ให้ ไปครับ แหวนเฮ้ยอย่าดวงดี หลังครับ อันชิง ขึ้นสวยครับบวกเจ็ดแล้ว เหลือสามใบขอใบละคลิกแล้วกันนะครับเสียไป เย้มาแล้วมาแล้ว อุ้ยแล้วสวยจัดบวกเก้าหกสิบสอง หนึ่งคลิกครับเสีย อุ้ยอันนี้เงียบอันนี้เงียบ ดีครับ อันนี้เงียบอีกแล้ว เชี่ย ไปหมดแล้วครับเสียยินดีด้วยครับได้มาหนึ่งชิ้นครับผม <laughs> ได้มาหนึ่งชิ้น เสียไปตีต่อได้เลยผมพอแล้วผมเหนื่อยผมไม่ไหวแล้ว ผมจะลองแล้วเสีย <laughs> ดวงแม่งหนังกึ่ม <laughs> เอาต่อ <laughs> เอากระชาเสียไปก่อน อุ้ยหนักหนักหนัก